มาแล้วพวกเราไปดูไปดูไปดูด้วยกัน มาแล้วพวกเราไปลองไปลองสนุกทุกวัน ก็อยากรู้เยอะๆก็ต้องการคำตอบ ใครเราจะบอกให้เราเข้าใจ บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ได้สนุกไปเลยก็เก่งขึ้นทุกที
อันไหนแข็งแรงกว่ากันคะ
ไปข้อนู้นก่อน
คือว่าในของหนูไปเล่นของเล่นมาค่ะหนูเห็นมันทำด้วยเหล็กแล้วก็ไม้ค่ะ
อีกหนึ่งรอบครับ
หนูถืออะไรอยู่ลูก
ไม้ค่ะ
แล้วหนูล่ะคะ
เหล็กค่ะ
หนูรู้ไหมว่าไหนมันแข็งกว่ากัน
เหล็กค่ะ
หนูรู้ได้ไงคะ
ไม่รู้ค่ะ
งั้นเราไปทำการทดลองกันดีกว่าเนาะ
เย้
เอออ่ะถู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 เออถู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 ไปถูมาถูไปถูมาเออถูถู
มีรอยไหม มีรอยไหม
เออ
เอาใส่หัว
ไม่มีเออ
ไปอีกฝั่งนึง เอาสลับกัน
สับกันนะสับกันแล้ว
นั่นแหละ
รอยเหล็กยิ้ม
ถูเลยถูลงมา
ถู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 มีรอยไหมพยักหน้า
ถู มีรอยไหมมีรอยไหมพยักหน้าเออ
มีรอยไหม
บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย ถึงตัวน้อยเราก็มีพลังคิด บ้านนักวิทย์วิทยาศาสตร์น้อย